รีวิว City สี่ ประตูในรุ่น RS นะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะได้กระจังหน้าเป็นสีดำทรงสปอร์ตพร้อมกับลายรังผึ้งนะครับมีสัญลักษณ์โลโก้ RS ที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายรถด้วย ส่วนระบบไฟหน้าเป็น LED แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วย กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ส่วนล้อแม็กเนี่ยก็จะได้ขนาดใหญ่เลยนะ อยู่ที่ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ รุ่นนี้จะมีสเกิร์ตข้างแล้วก็สปอยเลอร์มาให้ด้วยนะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED นะครับผม แล้วก็กันชนหลังเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตเฉพาะในรุ่นนี้เลยสำหรับตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ มีระบบ Honda Sensing ให้นะครับ ก็จะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ รักษารถให้อยู่ในเลน Adaptive Cruise Control ส่วนระบบไฟก็จะเป็นออโต้นะครับ ตั้งเป็นออโต้ไว้เดี๋ยวไฟหน้าเขาก็จะทำการเปิดปิดให้เองตามความสว่างข้างนอก คอนโซลเกียร์ตรงกลางเนี่ยก็จะมีระบบ Econ Mode แล้วก็ระบบ Idle Stop ให้นะครับ ส่วนช่อง ยู เอส บี มีให้ สอง ช่องด้านหน้าและช่องไฟสำรอง หนึ่ง ช่อง จอเครื่องเสียงก็สามารถเชื่อม Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ สามารถดู Google Map ผ่านจอได้ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่อง พัน เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แล้วก็ลิตรหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ตอนนี้มีแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีรถว่างพร้อมส่งมอบด้วยนะ ใครสนใจก็ทักสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย